ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง RangKung นะครับวันนี้ก็มากับอาหารบ้านๆนะครับเป็นสไตล์น้ำพริกผักอย่างนี้อย่างนี้และการกินของวันนี้มันจะต้องไม่ธรรมดาเพราะเราจะต้องมีเกมมาเล่นกันด้วยนะครับซึ่งเกมที่เราจะเล่นในวันนี้นะเป็นเกมของเทพลีลาแต่เราไม่มีเงินซื้อ อุปกรณ์ของเขานะครับเราจึงทำแบบ adapt เป็นของเราเองนะเป็นแบบนี้กติกาเราก็จะแตกต่างไปนิดนึงนะครับนิดเดียวคือ เราจะมีอุปกรณ์ก็คือปากกากับกระดาษนะเราจะเขียนคำนะครับ ลงไปในกระดาษนะโดยเวลาที่เราเขียนเนี่ยเราก็จะผัดกันเขียนแล้วก็ให้อีกคนหนึ่งหลับตานะครับแล้วก็ไปแปะไว้ที่อีกคนแล้วก็จะต้องหลอกล่อให้อีกคนเนี่ยพูดคำไม่ได้นะครับคนที่แพ้จะต้องทำการโดนลงโทษนะครับตามที่อีกคนสั่งอะไรก็ได้นะอันนี้ก็ต้องยอมรับด้วย ไว้ให้เขาสัญญาก่อน โอเคนะครับอะไรก็ได้นะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเราก็มาเริ่มเขียนคำกันก่อนนะครับเดี๋ยวให้ฝ่ายนู้นเขาเขียนก่อนแล้วกันเพราะเราเนี่ยเซียนแล้วนะเราดูมาเยอะ นะครับ
กินข้าวก่อนนะ
เราก็จะกินข้าวกันไปเรื่อยๆนะเราจะเล่นแบบไม่ซีเรียสนะครับกินข้าวคุยกันไปเรื่อยๆแต่เราก็จะแบบ หลอกล่อ
เธอก็ตอบของฉันมาก่อน
จะออกอะไรอ่ะ เราต้องหลอกให้อีกคนพูดคำที่บนหัวเรา เราถึงจะได้หนึ่งแต้ม
มั่ว
สมัยเด็กอะที่เธอไปโรงเรียนอะ เคยมีใครชมเธอไหม
มีสิ
ชมว่าอะไร
สวย
สวย ผิวหนึ่งแต้มแล้วเปิดฉากมาก็โดนเลย
อะไร โอ้ย
อันนี้คือตัวอย่างอีกแล้ว มา ยังไม่ทันได้เริ่มเลยเราก็พิวไปหนึ่งแล้วนะ
เธอเคยกินอะไรเปรี้ยวๆอะ
มะขาม
เคยเห็น
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอาโดนเลย จะคิดว่ามันจะเขียนว่ามะนาว อะไรวะ
นะคะ จะนาน
ฉันคิดว่าจะเขียนว่ามะนาวคิดลึกเลย
แล้วก็เพิ่งกินไปปะ สะเดา แสบแห้ง สะเดาบ้านคุณยาย
บ้านคุณยายเป็นไง
แสบ
ใช่ปะ
แสบแล้วอะ
ใช่ภาษากลางเขาเรียกอะไร
แสบแสบ เป็ด สัตว์เลี้ยงเธอชอบเลี้ยงอะไร
แมว
ไม่จริง ฉันไม่เชื่อ
ใช่ แต่นี่น้ำพริกมาจากทางใต้นะครับ แม่เอามาให้ อันนี้น้ำพริกปลาป๋อง อันนี้ของโปรดเลยนะครับ กำลังออกดอกเลยเนี่ยสะเดานะ สะเดา
อืม
เวลาอยู่บ้านเนี่ย <laughs> เวลาอยู่บ้านเนี่ย เวลาวันหยุดอยู่บ้านเนี่ยเธอทำอะไรบ้าง
นอน
นอนอย่างเดียว
ใช่
อ่ะไม่กวาดบ้านถูบ้านเลย
ไม่เอา
<laughs> นี่ครับโอ้โหแบบ แซ่บๆเลย นี่นะครับ แล้วเวลา พื้นมันเปื้อน พื้นมันเปื้อนอ่ะต้องถูไหม
กวาด
<laughs>
ไม่ถู
ไม่ถูหรอก
อืม เธอเคยถูไหม <laughs>
เช็ด
เพชร
อากาศหนาวให้กินพริกเนี่ยทุกคนบอกเลยว่า ทำให้ร่างกายอบอุ่นมาก
ทำไมมะเขือดำเหมือนคนเนี่ย
ฝาต้ม
มะเขือดำเหมือนเธอเลยอะ
คนขาว เวลาที่ เสื้อผ้า จะต้องเอาผ้าไปตัด ก่อนจะตัดเนี่ยเราต้องเอาไปซักไหม
ไม่
ผ้านะ
อืม ไม่ซักก็เอาไปให้ช่างเลย
ซักอะไร
ไม่ได้เอาไปซัก
ซักอะไรเนี่ย
ไม่ซัก
ซักอะไร <laughs> คำนี้ไม่น่ามีใครทำได้เรา มาเฉลยกันไหมคนละแต้มคนละแต้ม เอางี้ว่ะถ้าทายคำบนหัวตัวเองออก
ไม่ถ้าเธอทายคำบนหัวตัวเองออกอ่ะ
ได้หนึ่งแต้มแล้วเธอทายคำบนหัวตัวเองออกเธอก็ได้หนึ่งแต้มแต่ถ้าเธอทายไม่ได้เธอก็ไม่ได้โอเคไหม
เออ
คำบนหัว หมา เด้อ ได้อีกแล้วคำบนหัว
อร่อย
ผัก โอเคหันไปหันไป เรามาคุยกันเรื่องของกินกันบ้างดีกว่าการกินข้าว
เป็นยัง
นี่คือเหรอ น้ำพริก
อืม ว่าจังได
น้ำพริกที่ชอบเนี่ยน้ำพริกอะไรชอบมากที่สุด
ไม่มีตาย
หึ
ไม่มีตายตัว
ทำไมเราตัวกินได้ทุกอย่าง
อืม ใช่
เวลากินพริกนี่กินกับผักใช่ไหม
ใช่แล้วผลไม้เธอชอบอะไร
แตงโม
ไม่เคยเชื่อ
ส้มโอ
ไม่เคยเชื่อ
ละมุด
ไม่